หายไป กูยอมตาย ไอ้กระเบื้องไอ้พวกกระเบื้อง โอ้ย
ฝากไว้ก่อนนะมึงมึงจะลองไปไหนคนตั้งมึง
พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อเป็นยังไงบ้าง
ดวงจันทร์เหรอลูก
นวลจันทร์เองจ้ะพ่อ
ดวงจันทร์
ฉันนวลจันทร์เองจ้ะพ่อ
พ่อคงจะอยู่ ดูแลเจ้าอีกไม่ได้ต่อไปแล้วลูก
พ่อจ๋า
เองต้องดูแลตัวเองให้ดีนะลูก
ทำไมพ่อพูดแบบนี้ล่ะจ๊ะ
โอ้
แล้วฉันจะอยู่ยังไงล่ะพ่อ
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้าย ที่พ่อจะได้อยู่กับเองนะลูกนวลจันทร์
พ่ออย่าพูดแบบนี้
พ่อไม่รู้ว่าเองจะอยู่ยังไง โอ้
ขอโทษนะครับ พ่อของนวลจันทร์ ผมเองมีชื่อว่ามังคยอ ผมได้ช่วยนวลจันทร์จากพวกคนพม่า และตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่พ่อโดนไอ้พวกพม่าไล่ฟัน แต่ว่า ผมให้สัตย์ปฏิญาณครับพ่อ ว่าผมมังคยอจะดูแลนวลจันทร์เองครับ
ไม่ ดวงจันทร์ เจ้าไม่เชื่อฟังพ่อ
พ่อจ๋า ถึงเขาจะเป็นคนพม่า
โอ้
แต่เขาเป็นคนดีนะจ๊ะพ่อ เขาช่วยเหลือฉันเอาไว้
พ่ออาจ จะดูแลเจ้าไม่ได้อีกต่อไป มังคยอ
ครับพ่อ
ข้าฝาก เจ้าดูแลลูกข้าด้วย แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าจะดูแลลูกข้าได้มีสุขปานใดโอ้ย ข้าอยากจะรู้นะ เจ้ามีสมบัติพัสถานอันใด มีสิ่งล้ำค่าใดที่ติดตัวเจ้าบ้างที่จะดูแลลูกข้ามีความสุขโอ้ย
พ่อจ๋า ฉันไม่เป็นอะไร
สิ่งที่ติดตัวมังคยอมาตั้งแต่เด็กๆและเป็นสิ่งที่พี่จเรงบอกไว้ ห้ามให้ใครหรือห้ามทำหายด้วยเด็ดขาด เพราะสิ่งนี้ คือสิ่งที่ชี้ชะตาชีวิตของมังคยอ ถ้าหากว่าสิ่งนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อศักดาเชื่อ ว่ามังคยอรักนวลจันทร์จริง มังคยอจะให้เหรียญนี้ กับนวลจันทร์กับพ่อ
เหรียญสิงแก้ว เหรียญสิงแก้ว
ศักดาเห็นเหรียญสิงแก้วที่อยู่ในคอมังคยอ
เราท่าน เรา
ก็รู้ว่าคือรัชทายาทแห่งรานาไทย
มองเหรียญสิงแก้ว ห้อยคอ
พ่อจ๋า
เย็นพ่อเอ้ย
ก็รู้เล่าก็ ที่มา สายเลือดที่วิจัย กับการจนา รบศึกพม่า หล่นหาย เจ้าคือโอรสพระทิน ที่มา จากดินแดนไทย
พ่อจ๋า
องค์ศรีวิชัย องค์กาญจนา
พ่อทำใจดีๆไว้
ศักดาไม่ทันที่จะบอกความจริง
เจ้าคือ
ว่า ทายาทแห่งแผ่นดินลานาไทย ก็สิ้นใจไปต่อหน้านวลจันทร์ผู้เป็นลูก สร้างความแปลกใจให้กับมังคยอ เมื่อฟังคำพูดของศักดา
พ่อทอง ไป ไม่กลับ มาดับลา พ่อจ๋า
โอ้นวลจันทร์น้องนี้ เอ้ยพี่สัญญา จะดูแล แทนบิดา
ฉันจะทำดี
เออ อย่าใจ
สิ้นแล้วร่มโพร่มไทรของนวลจันทร์
เออ
จริงพ่อนะ
นับจากนี้มังคยอจะเป็นผู้ดูแล
ทำไงล่ะมึงทีนี้
บิดา
เออ
เรื่องศพของ พ่อของนวลจันทร์ฉันว่า เอาไปทำพิธีไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมวะ
เพราะว่าถ้าเกิดทำพิธีขึ้นมา คนไทยในค่ายกักกันจะต้องแตกตื่นอย่างแน่นอน
เออ มึงก็พูดถูก
ฉันว่า
เอาไงดีวะ หรือว่าปล่อยลอยน้ำให้ปลาแทะเล่นก่อน
พี่ทำไมพูดแบบนี้พ่อฉันนะ
ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงอะสิ
พี่เอายังไงดีจ๊ะ
นี่ใครเขาเอาอีเหี้ยเขามาเยอะเนี่ย มึงมาจากไหนเนี่ยเขาอยู่เมืองพม่ากัน
ก็จะเป็นคนแขกมารับพม่ากลับ
อะไรนะอ๋อนี่คุณมารับส่งกลับเหรอ
ใช่
เป็นคนแขก
ใช่
มารับส่งพม่ากลับ
ใช่
ศาสนาไหนครับเนี่ย ไม่เคยเจอเลย
เอาศพพ่อ
เก็บศพพ่อฉันก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวช่วยกันนะครับโอ้โหพระคุณค่าตัว
จ้า
2,500 ตายซะแล้ว กู700เล่นทั้งคืนเลยที่ผาย มึงไม่หาเรื่องที่กูตายตั้งฉาก3ฉาก4มาบ้างวะ ค่อยๆลุกนะพระคุณเมื่อกี้กูจะตายได้แล้วอ้าว ดูไอ้ไก่เนี่ยบทประพันธ์ดีปีหน้ามึงเอาศิลปินแห่งชาติไปเลยไก่มึงเล่นดี เอ้า
โอ้ตายสมจริงอ่ะทำไมอ่ะ
มาดิ
ตายอยู่นะ
พี่เขาตายเอายังไงดี
อย่าอ่อนอย่าอ่อนทำดี โอ้ยเหี้ยตาลุกวาวเลยตาลุกวาวอย่า ไอ้นี่
ตบผีอ่ะ
เหี้ยตาลุกเมื่อกี้ผมก็ตกปั๊บ ไอ้เหี้ยผีตกใจ
ตบผีอ่ะ เอาไป
ไป
ไป
พี่เก็บให้เด้อไม่ต้องห่วง
ไป ไป
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไปฝากเขาไว้
ไป ไปไป
ไปที่บ้านพี่พี่จะเรงเป็นคนดีพี่จะบอกพี่จะเรงว่านวลจันทร์เจออะไรมาบ้าง
ฉันไม่เหลือใครแล้วนะพี่
ยังไงก็ยังเหลือพี่
พี่ฉันไม่เหลือใครแล้วนะ
ไม่เป็นไรจะดูแลกันเองพวกเราไป เปลี่ยนเสื้อผ้าดิ
มังคยอพานวลจันทร์กลับไปที่บ้าน เราขอย้อนเข้าสู่หน้าเรือนประธานของแม่ทัพจันทร์
หายไปไหนกัน ฉันอุตส่าห์สั่งไว้ตั้งเป็นปีแล้ว
คนเป็นผู้ง่ายกลับมาไม่เจอน้องชาย
ทั้งคู่เลย ไอ้หม่องนายแน่ ไอ้หม่องนายแน่เป็นคนยุยงส่งเสริม แล้วถ้าหากว่าไม่ได้รับ
รออยู่นี่ก่อนนะ
เคราะห์เกิดอันตรายกับน้องเราขึ้นมาจะเป็นยังไงเนี่ยฮะกลับมาน่าจะจัดการให้ทั้งคู่เลย
พี่จะเลง สวัสดีครับพี่
มังคยอ
นี่เล่นเรื่องที่อะไรออกไม่พักเลยเนี่ย เอาสักทีเดียวนะเหนื่อยชิบหายเลยโน่มึงเอาเรื่องมาให้กูเล่นเนี่ยชุดฉันไม่ได้เปลี่ยนกูเตะบอลในง่ามขากูเปลี่ยนแขกแล้วนะ
ไง
ชิบหายมางานดูนี่ไม่ได้พักเลยเอาอีเหี้ยเปลี่ยนชุดมาอีกเลย
ว้าว
ยังไงแล้วไปไหนกันมา พี่เคยสั่งแล้วอะไรนี่ตัวอะไรเนี่ย
ฉันเอง
มึงใครเนี่ย
มึงเข้าไปรอข้างนอกอีกที่ไหน
เดี๋ยวมึงเอาเหรอ มึงพากูเข้ามาทำไมอ่ะ
อะไรนะ
มึงพากูเข้ามาทำไมอ่ะ
เขาก็ออกทางนี้กัน
พี่โน่
ออกทางนู้น
รับรางวัลด้วยครับ
เบรกนี้ครับ เชิญรับรางวัล กราบขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับสำหรับที่มีน้ำใจทุกรางวัลให้กับทีมงานสอนผู้สุดที่รักครับ
ไปชลบุรีไปชลบุรี
ขอบคุณแม่นะครับที่มาที่ทางจากชลบุรี
เอาพกมาฝาก
เอาครกมาฝากด้วย เราลองทานกันแล้วนะครับหวานกรอบอร่อยมาก ไอ้เหี้ยโคกไหนเล่าไม่ใช่ผลไม้ มึงชอบพาเข้าป่าเลยมึง
ขอบคุณครับขอบคุณ วันนี้พระเอกไม่ได้ออก
ใครอ่ะ
พระเอกไม่ได้ออก
หลานชาย
พระเอกไม่ได้ออกมา
ไปเตะบอลมา
ยังไงฮะไม่
ครับพี่
นี่
เชื่อฟังคำพี่รู้ไหมสิ่งที่เจ้าจะโดนทั้งสองคนคืออะไร
ผมก็ไม่ได้อยากจะไปครับแต่ว่าพี่นายมาชวนผมออกไปครับพี่เจเด็ก
นี่ไงกะไว้แล้วไงกะไว้แล้ว
รู้ไหม
มึงใช่ไหมเนี่ยไอ้หม่องนายแล้วรู้ใช่ไหม สิ่งที่มึงจะต้องโดนทำโทษ มึงรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
ผมรู้แต่ว่าโอ้
ไม่ต้องพูดเลย
ใจเย็นเลย
คราวนี้ มึงต้องรับกรรมของมึง ใช้ดวงเป็นที่พึ่ง
นี่อะไรอะจะอมหรือผักบุ้งวะ
มา
เป็นคนละกรรมแบบนั้นหมายถึงเวรกรรมที่ผมต้องทำแล้วพี่พาผมออกไปข้างนอก
มึงเอาตัวกู
พี่อะบอกว่าข้างหลังมีที่เปิดเลย
เรียกเมียก็ได้กูได้กับมึงไหม
พี่ก็ได้ละ
ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ก็เมียเหมือนกันไหมล่ะมีกี่รูแล้วน่ะ
มึงดูดิเมียกูสวยไหม
ก็พอดูได้น่ารักในสายตาผม
มึงเหลือแมงเหี้ยอะไรให้กูอะไรวะ
อ้าว มึงเลือกเลย ถ้ามึงจับได้เท่าไหร่ เอาโดนไปแค่นั้นกูจะบีบมึงให้เลือดซิบ
เดี๋ยว
ฮะ
ถ้าฉันหยิบมา
เออ
สองอัน
เออ
แกก็ดีนะสองอันทำโทษ
สองอัน
ถ้าสามอันก็สามอัน
สามอัน
อันเดียวอันเดียว
อันเดียว
เอาละวะ สาธุสาธุพระเดชพระคุณหลวงพ่อแห่งวัดตะพัง ขอให้ลูกสมปรารถนาอย่างที่ลูกคิดไว้เถิดถ้าหากเป็นเช่นนั้นลูกจะหาลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักแก้บน9 วัน 9 คืนสาธุ
อยู่ที่ดวงมึง แล้วจำเอาไว้ขึ้นใจว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
หลับ
ไอ้แน็กไอ้ชิบหาย เนี่ยตลกทางนี้เขาตีเนี่ยมันจะได้ดังโบ๊ะ ชิบหายเอาด้ามตีเสียงน้องบึ้บเลยมึงนี้
จุด
ดีนะกูยังเด็กอยู่
ทำไม
เดี๋ยวหน้ามืดเลยแน็กมึงเล่นอะไรกู นี่ไอ้นี่เลยชอบเล่นให้พี่ตกใจ
มาได้เท่าไหร่ มา
ดูเลย เฮ้
จับเองนะ
สองอันเต็มที่
สบาย
ไม่ก็หนึ่งอันหรืออาจจะแบบว่าไม่โดนเลย
อ้าว ทั้งหมด
ว้าย
นี่กูให้มึงดู ทั้งหมดมา
กูดีใจ กูดีใจได้ทั้งหมด กู
เอ๊ะ
ดีใจ
ดีใจทำไมไม่ได้ทั้งหมด
ไม่ต้องหาลิเก โอ้ยเดี๋ยวดิไอ้โน่เหี้ย
ทำไม มึงต้องโดนทำโทษ
มึงให้กูตั้งตัวก่อนสิไอ้ที่อยู่ดีเป็นที่หูแล้วไม่ใช่ผ้า
มา
ขออนุญาตก่อนให้เขาเก่งก่อน
เออ
ช่วย
อยู่ดีๆ
เฮ้ยทำไมนานจังอ่ะ เขาทำอะไรกันน่ะ
มาเลย
เอ้ย
เราจำเอาไว้
เดี๋ยวไอ้เหี้ยพอสองอันนี้ไม่เริ่มตึง
มึงจงจำไว้จดจำให้ขึ้นใจว่าจะทำแบบนี้อีกอย่าพาน้องหนีเที่ยวไปไหนอีก
โอ้ย
รู้ไหม
ขยับตรงไหนไม่ก็ยังเจ็บอยู่เลยโอ้ย
พี่ฉันไม่ได้มาคนเดียวนะพี่ ฉันเนี่ยมีของมาฝากพี่ด้วย
มีของมาฝากพี่
ใช่เดี๋ยวฉันพาเข้ามา
มีของมาฝากพี่
พี่มังคยอ
นี่ พี่ครับ
ฮะ ของขวัญ
ฉันไหว้ด้วยจ้ะ
ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเขียวช้ำหัวใจ
อะไรเนี่ย
จะไม่รักฉันก็
ร้องเพื่ออะไรเนี่ยเอาเวลาร้องเพลงแกะให้กูก่อนไหม
ทำไม
มันนานไปแล้วนะ
ก็มึงโดนทำโทษ
ไอ้เหี้ยวันนี้พี่หาตัวเดียวเลย
รู้ใจพี่จริงเลย
ไม่ใช่ครับพี่
ที่เอาของขวัญมาให้พี่
อันนี้ของขวัญของที่บอกพี่เนี่ยคือเป็นเมียของมังคยอ
มังคยอน้องรัก ฮะ
ชื่อว่านะ
พูดให้กูมั้ง
<laughs> เป็นเมียของมังคยอ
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 อ๋อ
ฉันมีชื่อว่านวลจันทร์จ้ะ
ชื่อนวลจันทร์แต่พี่เจเรงครับ
แล้วเป็นไงมาจากที่ไหนลูกเต้าเหล่าใคร
พี่นวลจันทร์เอ๊ะพี่เจเรงเดี๋ยวว่านวลจันทร์นะ
ทำไม
คือนวลจันทร์มาจากค่ายกักกันเป็นคนไทยนะครับ
ฮะ
มังคยอรักนวลจันทร์ที่นวลจันทร์เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
ใช่ครับ
เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันนวลจันทร์
ฉันนวลจันทร์เป็นลูกของพ่อศักดาจ้ะ
ลูกของศักดา จุดใต้ตำตอจริงๆ คงเป็นบนลิขิต มังคยอจะเป็นคนไทย ได้เมียเป็นคนไทยนี่แหละนะเลือดไทยเนี่ยมันแรง อะไรเนี่ย
ตกใจเหี้ยกูคนเด็กกู ไอ้กระเลง
คุยคนเดียวพี่คุยคนเดียวโอ้โหมัน
เอาออกไอ้ยังไง
เดี๋ยวก่อนกูทำโทษมึงก็ไม่จำดิมึงเอาออกตอนนี้
เฮ้ยเอาออกดีกว่าออกดีกว่าออกดีกว่าไปค่อยๆออกทีละพี่เจเรง เขาเจ็บ
จำไหมจำไหม
เดี๋ยวเอาออก
พี่สั่งพี่สอนให้จำไหมฮะ
ออกดีกว่า
ออกเร็วๆ
ไอ้เหี้ยมึงไว้ใจไม่ได้มึง
ทำไม
อย่าแย่ง
โอ้ย
เป็นไร พี่ทำอะไรพี่แฟนหนู
โอ้ จัดน้ำตาไหลเลย
ซ้าย
เอาไม่พี่ช่วยดึงออก
เฮ้ย
อะไรครับ
มึงพี่ไม่ต้องเลย
ฉันเป็นเมียเขา
ให้เมียผมเอาออก
ฉันเป็นเมียเขา
ผมเชื่อว่าด้วยบุญญาฤทธิ์ของคุณแม่พุ่มพวงจะไม่ทำให้ผมเจ็บ
นี่เมียมึงเหรอเนี่ย
เมียผมครับ
เดี๋ยวฉันนับ1 2 3พี่กั้นใจนะมันจะได้ไม่เจ็บ
ขอบคุณเธอมาก เธอคือคู่ชีวิตของพี่
จูบไหมจูบ
ไอ้นี่เพื่ออะไรแล้วเอาเย้ให้ดูนี่เลยเออมึงนี่นะ
1 2 3นะพี่นะ
ได้จ้ะ
1
ยี่ได้เตะพามา ไม่สามก็ล่ะ
รีบ
เอายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนวลจันทร์
ครับพี่เจเรง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
ดีมากดีมากดีมากอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ดูแลกันเอางี้เดี๋ยวพี่จัดห้องจัดผับเอาไว้ให้ อยู่ดูแลบ้านส่วนตัวดี มังคยอ
ครับพี่
วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่พระองค์ท่านอมินทร รับสมัครทหารเจ้าจะต้องเดินทางไปรับสมัครทหารกับพี่ไป ไอ้หม่องนาย
ผมไปด้วยเหรอ
ฉันไปด้วยได้ไหมพี่ฉันอยากเป็นทหาร
กูเป็นผู้หญิงนี่มา
ไม่ต้องอยู่บ้าน
มึงอยู่บ้าน
อยู่บ้านดูแลเตรียมทำกับคงกับข้าวอยู่ที่บ้าน
รีบมานะพี่นะ
เดี๋ยวเจอกัน
ถ้าหากว่าพี่ยศได้ตำแหน่งและจะเอามาอวดเมียพี่
โชคดี
ฉันจะรอพี่ทำกับข้าวกับปลากลับมานะจ๊ะ
จ้ะ
พี่จะรีบกลับมาหานะจ๊ะ
ทางนี้ฉัน
ดูแล อ๋อ
แม่ทัพจเรงพาน้องชายมัง